สวัสดียามเช้าๆ อากาศบ้านเรา ดูปลา ดูปลา ดูบ่อ ดูบ่อ สวน ปลูกมะพร้าว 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 อันนี้บัว อันนี้ปลูกบัว อันนี้มะพร้าว อันนี้บัว ดูบัว ปลูกมะพร้าว นี่ ดูมะพร้าว ดูบัว ดูปลา สารพัดที่ว่าเราปลูกไว้ในบ่อ ยามเช้า อากาศบ้านเราก็รู้สึกว่า อากาศเริ่มจะดี เดี๋ยวไปดูบัว ดูปลา อากาศ อันนี้ตรงนี้มีปลา นี่มะพร้าว ปลูกมะพร้าวล้ม เหยียบตั้งก่อน มะพร้าว อันนี้มีบัว มีบัวนี่ บัวกินสาย รู้สึกว่าดอกเยอะ สวยงามมาก บัวกินสาย บัวกินสายแล้วก็มีปลา มีปลูกไว้ในบ่อ อุ้ย นั่น มีปลาแรด <coughs> ใหญ่ เราเป็นสารพัดปลานานาพันธุ์ เจอที่ไหนก็จับมาปล่อยใส่บ่อ รู้สึกว่ามีปลาหลายอย่างอยู่ ปลานะ เดี๋ยวมีปลาลอยหัว เพราะเกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน ปลานิลตอนนี้ปลานิลกำลังลอยน้ำ รู้สึกว่าฝนจะตกหรือว่าปลามัน ลอยหัวเพราะสาเหตุอะไรเรายังไม่รู้ จะต้องดูกันไปเรื่อยๆว่าลอยเพราะว่าฝนจะตก หรือว่าลอยหัวเพราะ มี ก๊าซ ไข่เน่า หรือว่าพื้นไม่ดี จากการทำเกษตรอินทรีย์ของ ลุงกลางพาลุย ต้องคอยดูก่อนว่าระบบ ตอนนี้ปลาลอยหัวกันออกเต็มเลย ปลานิลก็ตัวใหญ่อยู่นะ ลอยหัว รู้สึกว่าอากาศตอนเช้าๆ มันจะขาดออกหรือว่า แต่มันก็ลอยของมันตามปกติทุกวัน ปลานิล ลอยหัวตามปกติทุกวัน รู้สึกว่ามันก็จะมี เยอะเหมือนกันในช่องมะพร้าว ช่องต้นมะพร้าวกำลังลอยหัวกันอยู่เลย ตอนนี้กำลังเริ่มขึ้นอีก ปลานิล รู้สึกว่า น้ำมันใส มันก็เลย ดำของมันอยู่ไป รู้สึกว่าเยอะมากปลานิล เยอะอยู่ เยอะลอย รู้สึกว่าตัวใหญ่ๆเลย ลงละ ลงทีนึงก็น้ำเปื่อนไปเลย เดี๋ยวเราก็จะดูอีกเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอีก อยู่ใต้น้ำเป็นกลุ่มเป็นฝูงเลย ในต้นไม้ รู้สึกว่า กำลังขึ้นอีกแล้ว เยอะ เลย รู้สึกว่าเยอะมาก เริ่มลอยหัวขึ้น เต็มเลย เริ่มขึ้นอีกแล้ว สงสัยจะลอยหัวเพราะขาดอากาศ เพราะอากาศมันปิดยามเช้าๆ รู้สึกว่า อากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยปิดเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าลอยทุกวัน ขึ้นเหนือน้ำ เพราะว่าปลามันตัวโตแล้ว มันอาจจะ ขาดออกซิเจนหรือขาด อากาศแบบไหนแบบหนึ่ง เป็นธรรมชาติ รู้สึกว่าเริ่มขึ้นอีกแล้ว กลุ่มนี้ ดำอุ้มขึ้นมาอีกแล้ว ตรงใต้ เริ่ม ลอยหัวสามตัว สี่ตัว เริ่มขึ้นมาเป็นฝูงเลย ปลา อันนี้ลอยหัว ต้นเฟิร์น